Good morning, ladies and gentlemen. My name is Evelyn Palm. I study in MaRiE UPATHAM School, Kantarak District, Sisaket Province. We are under the Office of the Private Education Commission. First of all, I would like to thank my inflections, Miss Kantia Kamtan, and my director, Miss Sudaporn Buajum, who always support student learning on the occasion. I would like to present you with a fable of the Three Bulls. Please enjoy the story. เรียนคณะกรรมการที่เคารพ วาระครบมหกรรมการศึกษา ดิฉันเป็นตัวแทนเดินทางมา จากมารีอุปถัมภ์เมืองกันทรลักษ์ดิฉันชื่อเด็กหญิงเอเวอรีนพาม จะมาเล่าเรื่องราวคุณธรรมอันหลากหลายวัวสามสหายพร้อมบรรยาย เชิญรับชมได้ณบัดนี้ ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีทุ่งหญ้าป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ ท้ายหมู่บ้านมีกระท่อมหลังเล็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยของหญิงไม้กับลูกสาว และวัวสามตัว ซึ่งเป็นพี่น้องกัน วัวทั้งสามตัวรักใคร่และสามัคคีกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอด วันหนึ่งหญิงไม้และลูกสาวต้องเดินทางไปทำธุระ ก่อนไปหญิงไม้และลูกสาวได้เดินทางไปหาวัวทั้งสามแล้วพูดว่า โอ้ยพวกเจ้าวัวทั้งสามตัว จงดูแลกันให้ดีนะ ฉันกับลูกจะไปทำธุระสัก4-5 วัน หลังจากกลับมาจากทำธุระแล้ว ฉันกับลูกจะรีบกลับมาหาพวกเจ้าล่ะ
หัน กับลูก
อ้าวพี่วัวจ๋าพี่วัวจ๋าพี่วัวจงจำไว้ อย่าพากันไปเที่ยวที่ห่างไกลจนห่างหาย เพราะท้ายป่าฝั่งนั้นมีนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ คือเจ้าสิงโต จะคอยจับกินพวกเจ้านั่นเอง ฉันไปก่อนนะพี่วัว bye bye ด้วยความสามัคคีของทั้งสามจึงได้พากันไปกินหญ้ารอบๆกระท่อม ด้วยความสามัคคีของทั้งสามจึงทำให้เจ้าสิงโตนั้นไม่สามารถเข้ามาใกล้ๆ หรือทำอะไรเจ้าวัวสามสหายได้เลยสักนิด เจ้าสิงโตจึงคิดแผนการร้ายที่จะจับกินวัวสามสหายให้ได้ ข้ารู้แล้วในเมื่อข้าจับกินพวกเจ้าไม่ได้ พวกมันนั้นมีความสามัคคีกันเหลือเกิน งั้นก่อนอื่นข้าจะต้องทำให้พวกมันแตกแยกแตกความสามัคคีกันแล้วจังหวะนั้นแหละข้าจะจับกินพวกเจ้าทีละตัวทีละตัวให้สมกับที่ข้ากินพวกเจ้ามานานแล้ว <laughs> เจ้าสิงโตหัวเราะชอบใจในความคิดของตน จากนั้นเจ้าสิงโตจึงได้ทำตามแผนที่วางไว้ เช้าวันต่อมาขณะที่วัวสามสหายนั้นกำลังกินหญ้าอยู่นั้น เจ้าสิงโตจึงหาจังหวะที่วัวสามสหายนั้น ออกไปกินหญ้าจากการเพียงลำพัง พอได้จังหวะแล้ว เจ้าสิงโตจึงได้เดินไปหาเจ้าวัวตัวสีแดงและกระซิบเสียงที่อ่อนหวานว่า นี่นายสีแดงข้าต้องยอมแพ้ในความเก่งกล้าของพวกท่านแล้วแหละ ว่าพวกท่านนั้นทั้งเก่งและแข็งแรงเหลือเกิน แต่ก่อนอื่นข้าอยากรู้เหลือเกินว่าพวกท่านทั้งสามนั้นใครล่ะเป็นผู้ที่เก่งและแข็งแรงที่สุดในฝูง ด้วยความหลงกลคิดว่าเจ้าสิงโตนั้นเป็นมิตรกับตน เจ้าวัวตัวสีแดงจึงตอบกลับไปว่า โม โม ก็พวกเราทั้งเก่งและแข็งแรงทั้งสามนั่นแหละโม เจ้าสิงโตจึงได้ทำท่าทีไปตกใจ ฮะอะไรนะที่ข้ายินมา มันไม่ใช่อย่างที่ท่านพูดนี่ เจ้าวัวตัวสีแดงเมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก โม โม แล้วท่านได้ยินมาอย่างไรหรือ โม เจ้าสิงโตจึงตอบกลับไปว่า วัวตัวสีดำนั้น เขาได้พูดว่า เขาเป็นวัวที่เก่งและแข็งแรงที่สุดในฝูง ถ้าไม่มีเขาแล้ว เจ้าวัวตัวสีแดงและเจ้าวัวตัวสีน้ำตาลถูกสิงโตจับกินไปนานแล้วแหละ เมื่อเจ้าวัวได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกโกรธเป็นอย่างมาก ฮะ อะไรนะ ทำไมเจ้าวัวตัวสีดำถึงกล้าพูดเช่นนั้นล่ะโม เจ้าสิงโตจึงได้ไปพูดกับเจ้าวัวตัวสีดำและเจ้าวัวตัวสีน้ำตาล ให้หลงกลเจ้าสิงโต วัวทั้งสามนั้นยังไม่ได้พูดคุยด้วยกันเลยสักนิดว่าที่เจ้าสิงโตนั้นพูดความจริงหรือไม่ แต่ก็หลงกลเจ้าสิงโตอย่างสนิทใจ เช้าวันต่อมา เจ้าสิงโตหัวเราะอย่างชอบใจที่ทำให้วัวสามสหายนั้นแตกความสามัคคีกัน วัวทั้งสามนั้นยังไม่ได้พูดคุยด้วยกันเลยสักนิด จึงได้แยกกันออกไปกินหญ้าเพียงลำพัง เจ้าสิงโตจึงได้จับกินวัวทีละตัวทีละตัวทีละตัว อืมอืมอืมเพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าเนื้อวัวมันอร่อยเช่นนี้อืมอืมสะใจจริงๆเลยโว้ยอืมอืม ในที่สุดในทุ่งหญ้าป่าไม้ที่กว้างใหญ่ก็ไม่มีวัวสามสหายอีกต่อไป เพราะความไร้สติ หูเบา หลงเชื่อผู้อื่นมากกว่าพี่น้องของตนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตั้งนาน วันต่อมาหญิงไม้และลูกสาวได้เดินทางกลับมาจากทำธุระจึงได้ทราบข่าวเกี่ยวกับวัวสามสหาย ทั้งสองก็ได้โศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะลูกสาวที่ร้องไห้สุดสะอื้น พี่วัวจ๋า พี่วัวไม่น่าหลงกลเจ้าสิงโตเจ้าเร่นั่นเลย นิทานเรื่องนี้มีคุณค่าสอนเราว่า สามัคคีมีมากหลาย อย่าหลงเชื่อแยบยลกลอุบาย เชื่องมงายนำตัวเราพาอับจน ไร้สติยับยั้งชั่งความคิด อย่าปิดหูปิดตาพาชงน แก้ปัญหาคาใจไร้กมล อย่าหลงกลเหมือนเจ้าวัวจนตัวตาย ดังพุทธสุภาษิตที่ว่า สุขาสังคสะสามัคคี สามัคคีของหมู่ทำให้เกิดสุข ขอบคุณค่ะ